สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้โดยวันนี้ผมจะพูดเรื่องการเรียนรู้ด้วยตัวเองครับผม ของ UiPath เนื่องจากผมก็เริ่มเรียนรู้จริงๆก็มา สัก สาม เดือน ถ้าลองนั่งคิดดูตอนช่วงก่อนเกิดโควิดนี่ก็ ยังใช้ UiPath ไม่เป็นเลย ความรู้ knowledge เท่ากับศูนย์นะครับผม มันก็พอมีแหล่งเรียนรู้นะ ซึ่งผมก็จะทำ challenge ตัวเองต่อด้วย เพราะว่าจริงๆ การเรียนรู้ด้วย UiPath จริงๆ ผมว่ามันไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันที่ยาก อาจจะเหมาะกับผมพอดีเลยผมเลยรู้สึกว่าไม่ยากเท่าไหร่ แต่ผมก็คิดว่าถ้าผมว่าผมทำงาน เรียนรู้กับมันไปตามนี้ ก็สามารถพอเข้าใจมันได้ว่า เอ่อ progress ในการเรียนรู้ของเราจะไปทางไหนได้บ้าง ซึ่งโดยทั่วๆไป ผมก็พูดจริงๆว่าตอนผมเรียน UiPath ครั้งแรกอะ่ะ ผมก็เปิด YouTube ดูเนี่ยแหละฮะ รู้สึกมันก็จะมีตัวที่เป็น Introduce ที่ดีๆอยู่ตัวหนึ่งก็ รู้สึกจะเป็นของของคนไทยด้วย ใช้ภาษาไทยด้วยนะครับผม คือเหมือนจะมีคนอธิบายเรื่อง อ่าฮะเรื่องความเข้าใจให้เรา รับทราบได้แบบ สวยๆหน่อยก็จะมีของคนเนี้ยแหละครับผมแป๊บนึงนะฮะ เอ่อพาผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้แล้วกันนะครับผมจะเป็นของ เอ่อ TED Talk ไทยนะครับผม Tech Talk ไม่ใช่ TED Talk TED Talk ไทยนะครับผม อือฮึก็รู้สึกจะเป็นตัวที่ผมฟังแล้วเออ เข้าใจง่ายดี จะเป็นอธิบายเรื่องเบื้องต้นเลยนะครับว่ามันคืออะไร ลักษณะประวัติความเป็นมาของ UiPath เป็นยังไงด้วย ก็ผมว่าอันนี้ดีมากเลยครับผม พูดโดยคุณโน้ตนะครับ โดยเป็น Pre-sale ของประเทศไทยนะครับผม อันนี้ก็คือส่วนที่หนึ่งนะครับผม แล้วส่วนที่สองที่ผมว่ามันใช้ได้ก็คือ ตรงหน้าสตูดิโอ UiPath ที่เปิดขึ้นมา ไม่นับตอนที่ไปดู tutorial ของพวกอินเดียนะครับผม ที่คนอินเดียเขาทำไว้ค่อนข้างเยอะอยู่ ก็หลาย ๆ ตัวก็ ดูดีดูได้อยู่นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะมานั่งทำอีกรอบหนึ่งเหมือนกันทำเป็นคลิป นั่งทำไปแล้วก็เป็นเป็นเป็นคลิปสำหรับ challenge ตัวเองว่า แล้วก็เป็นการไดอารี่เรียนรู้ของผมด้วยว่า เอ่อผมเรียนรู้อะไรจากการทำ แต่ละ tutorial ของเขา อันนี้ก็คือ ทางเลือกที่ ที่สองแล้วกันนะครับผม ตัวที่หนึ่งก็คือตัว Intro ของตัว YouTube ที่เป็น Pre-sale ของคนไทยนะครับผม ตัวที่สองเนี่ยเป็น tutorial ตัวนี้ครับ ส่วนตัวที่สามนี้อันนี้ค่อนข้างจะแนะนำนิดนึงก็เป็น Academy ของทาง UiPath เขานะครับผม ตัวนี้ก็แผนว่าจะทำเหมือนกันความจริงแอบทำไปบ้างแล้วล่ะ แต่ว่า เอ่อเอาจริงผมเป็นคนเวลาทำอะไรถ้ามันไม่ได้อัดวิดีโอหรือว่าทำจดโน้ตเป็นบันทึกอะไรพวกนี้จะเรียนจะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากทำจะจะหนีเอาเวลาไปเล่นเกมหรือไม่ก็เอางานอื่นมาทำแทนมากกว่า อืมตัวนี้ดูคร่าวๆผมว่าค่อนข้างจะโอเคเลยล่ะครับ ก็เรียกว่าถ้าถ้าตัวเมื่อกี้ tutorial อ่ะเหมือนกับให้เรารู้จักทำงานกับมันได้ ตัวนี้ก็คือเขาจะลงลึกกับมันไปด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะนั่งทำสรุปแล้วก็มาลองนั่งคุยกันดูอีกทีนึงครับว่าเป็นยังไง ก็เขาจะเข้ามาที่ เอ่อ Academy UiPath นะครับผมก็จะเป็นเว็บของเขาเหมือนกัน อันนี้ก็เราสามารถใช้เอ่อ ไอ ดี อะไรก็ได้นะครับผมหรือว่าจะสมัครอีเมลใหม่ก็ได้นะครับ ของผมมีเป็น Google อยู่แล้ว โอเคโผล่ขึ้นมาละ เขาก็จะมีเป็นหลักสูตรเป็น path การเรียนรู้ไว้ให้เรานะครับผม ผมก็แนะนำให้มากดความจริงเลือกตรงนี้ก่อนก็ได้นะ แต่ว่าของผมมาถึงอะผมกดที่ learning path เลย แล้วตอนนี้ที่ผมทำไปเป็นตัว develop fundamental แนะนำตัวนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็ไปตัว advanced คิดว่าน่าจะทำจบประมาณ คืออย่างน้อย ผมจะ challenge ตัวเองว่าผมจะต้องจบตัว UiPath Fundamental ให้ได้ ซึ่งก็เดี๋ยวจะมานั่งลองทำแบบฝึกหัดข้างในต่อข้างในก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับผม แล้วก็จะมีสรุปเนื้อหาก่อนเข้าบทความเขาหน่อยหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำไปประมาณขนาดนี้แล้ว ซึ่งค่อนข้างจะถือว่าโอเคเลยล่ะ ถ้าทำและสามารถเข้าใจได้ โดยที่เราปิดตรงนี้เสร็จแล้วพอผมนำไปใช้ ผมว่าเราสามารถนำ UiPath ตัวนี้ไปใช้งานต่อได้ทันที ในการทำงานจริงของเราหรือว่าเราเรียกว่าเสริมเสริมอาชีพของเราได้ครับผม สามารถทำงานให้เร็วขึ้น เหมาะกับทุกท่านนะครับผม ก็ลองดูเราก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะทำ tutorial พวกเมื่อกี้อย่างน้อยให้จบเกินครึ่ง และทำบันทึกเก็บไว้ แล้วก็ลองอัพขึ้น YouTube เนี่ยนะครับผม แล้วก็จะเคลียร์ตัว Develop Fundamental นี้ให้จบ แล้วก็เหมือนกันครับ ก็จะนำขึ้น YouTube ให้โดยสรุปเนื้อหาสาระสำคัญเรียบร้อยแล้ว ถึงจะมาเอาขึ้น YouTube แล้วก็ลองดูต่อว่าเราจะศึกษาส่วนไหนของมันได้อีกนะครับผม ส่วนท่านที่สนใจในการเรียนด้วยตัวเองนะครับผมก็ก็ลองดูนะครับผม ตัวแรกก็คือคลิปของเอ่อ Pre-sale UiPath ของประเทศไทยนะครับผม ตัวที่สองก็คือตัว Tutorial Tutorial ที่มันเด้งขึ้นมาอยู่ที่หน้าเอ่อ UiPath Studio ให้เราอยู่แล้ว ตัวที่สามก็คือ Academy ที่ทางเข้าก็อยู่ที่หน้า UiPath Studio ของเราเหมือนกันนะครับผม แล้วส่วนด้านหลังตัวที่สี่ก็คือการไปดูตามคลิปต่างๆที่คนทำไว้นะครับผมใน YouTube ก็มีมีคนพยายามทำแบบฝึกหัดไปเยอะเหมือนกัน ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดียบ้างนะครับผม แต่ว่าก็ดูแล้วใช้งานได้นะครับผม ก็ลองเลือกดูนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางการเรียนรู้ของแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับผม ซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าใครทำได้ผมว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง น่าจะลดเวลางาน routine ไอ ที routine บางอย่าง แบบแบบลงไปเยอะเหมือนกันนะครับผมเพราะทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่าเมื่อก่อนก็เหมือนต้องใช้น้องมาทำให้หน่อยอะไรเงี้ยหลังๆว่าผมคิด ลองทำแล้วก็สั่ง run robot ปุ๊บมันก็ทำงานให้ งาน ยากๆไม่ใช่ยากงาน ง่ายๆแต่ถึกจะหายไป ส่วนงานยากๆไม่ถึกเราก็กลับมานั่งทำของเราเองต่อ ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ลองมาดู คลิปนี้ซึ่งตัวผมจะ พยายามปล่อยคอนเทนต์ที่เป็นการเรียนรู้ของผมออกมาจาก UiPath ตัวนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ